เออ
เกือบจะอ่านในปุ๊ก
ปลุกมาเมื่อวาน
โอ้ย ตะลุยตะลุยอยู่
ตำเห็ดจ้า
เอาสากอันนั้นติเอาสากอันใหญ่น่ะ
อืมสากใหญ่นะเอ้ย
ป้าอันนี้น่ะอันเนี้ยมันสำหรับของอำมาลาอะ
แนวใด
อีกแล้วบ่เฮ้ย
อำมาลามากงานยาวๆงอนๆแบบนี้น่ะ
อืม อีกแล้ว
อืม
หูในแนวใด
เอาก็นั่งเว้าเอง
อืม <laughs>
น่ะโพโวใส่เบ็ดใส่ก้างน้ำนางนะจ๊ะ
อยากไปเด้เนาะแต่ว่าถ้า
หือกับผัวเพิ่น
ผัวใหญ่เพิ่น
เออ
เขาใส่หัวหอมหรือว่าต้องใส่หอมนะ
อืม
จะแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยตำให้ปวกตาบจ้า
แต่แซ่บจ้าตำเห็ดตาบพี่น้องโอ้ยแต่ว่าบ่มีอันน้ำไม่ส้มเนาะ
อืม
ตามแต่ผู้มักพี่น้องเอ้ยอันนี้นะใส่น้ำมันส้มน้อยนึงเพราะมันส้มๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม เนื้อซิมนะ
อ่ะหยิบเลย
หยิบเลยจ้านิ้วนางทั้งห้าลงไปเลย
บ่ล้างมือแล้วเด้อ
อืมเฮากินอืม
อืมคือได้ตอนนี้
ผมก็ยัง <laughs> เราก็เลยตัวอยู่เลยเป็นยังไงอะไรเลยกับคุณลีดบ่
เข้มอะไร
พอละ
พอเนาะ
อืม
มันสิเข้มไปกว่านี้
คือว่าสิใส่แป้งนัวไว้หนึ่ง
อืมใช่เป็นช้ำบวงนะ
อ้าว
จะจับไปกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ตักจ้า
เดี๋ยวติดตามทางช่องอาร์ตี้เราแล้วกันจ้าป้าเปิดเลยไหน
ครับ
จ้า
เบิดโลดแหละสิจงให้ไผจงไว้ให้แม่นางจำตอนดึกบ่
ว้าว
นางก็ไปเอา
นางก็ไปเอาคนกบเขียดนางสิไปกินใส่กบใส่เขียดอยู่พู
ไปเอากบ กินกบกับเขียดกับผัวพู้น
ไป
แกงเห็ดปวกกับตำเห็ดปวกพี่น้องจ้ายั่วๆจ้าบวงเลยในกระปุกนะเอ้ยไปเด้อไปเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนบ๊ายบายพี่น้องพักกันกินข้าวจ้านี่กินข้าวเที่ยงนั่นเนี่ยอืม
ใส่บองเฮา อ๋อป้าได้ใส่บวงหนึ่งบาท
สามโมงครึ่งแล้วได้ยินบ่
จ้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ายั่วๆจ้าตำเห็ดตาบแล้วก็แกงเห็ดปวกพี่น้องจ้าเต็มถ้วยอันเนี้ยแล้วก็ข้าวปุ้นสุเพิ่นกินมื้อเช้านี่นะจ๊ะเออยังกินได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยหาบุหรี่เด้อเออนะจ๊ะมามาพี่น้องมากินน้ำกัน่พี่น้องเอ้ยมาจ้าพี่น้องจ้า
ยังยังบ่แล้วอยู่บ่ ได้อยู
เคยกินบ่
กินข้าวจ้าพี่น้องหมักสตรอเบอรี่นะจ๊ะ
เมียเมียเจ้าบ่เคยกินแหละ
อืมเคยกินอยู่อันนี้เคยกินอำมาลาอะไรอันก็ได้เคยกินครั้งแรก
หัวกูสิ หัวกูสิมาสู่สิไปหาเฮ็ดบ่
ไผ่เออ
มาลา
มามื้อนี้
บาเสือมาบอก
จักเลย
มาเด้อพี่น้องมา
นี่เด้อแพ้เช็ดมือเด้อ
มามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวจ้ากินข้าวอีหยังนี่นะ
จ้า มาเด้อ กินข้าว
ทุจ้าพี่น้อง
บ่ายสาม
บ่ายสามพี่น้อง
กินข้าวเย็นจ้า
กินข้าวแลงกินข้าวอะไร
กินข้าวเย็นนะจ๊ะ
กินข้าวเย็นจ้า
เข้าได้กับแป้ง
มานนนี่
มาลูก
ไก่ทอด โอ้โห
โอ้ย
มึงซิแตกเหรอนนนี่ กูซิแตกแล้วนะกูหิว มาเด้อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้
แกข้าวปุ้นก่อนหมู่เลย
อ
มันคือว่า
ค่ะ ไม่ได้กินตามข้าวปุ้นในห้องเติบเลย
อืม
แม่นบ่
อืม
มันอยากนัวเลยเดี๋ยวว่า
หมอ
คันมันเย็นไปกว่านี้แล้วมันนัวเลย
ตอน
นี่ห้ามไหมเสือ
ให้
เอ๊ะพี่มันนะ
เออ
ให้อิหยัง
มัน
เด็กก็
ว่าสิเว้า
ไม่เยอะ
เอาข้าวเนาะ
ให้มา ถ้าแม่นว่ากินพร้อมกันตั้งแต่พู้นน่ะสิแซ่บ
มากินแล้วแม่เห็ดนี่
<laughs> ส้มตำนะเอ้ยตำบักกะปุ้นนะ
แกงทำไมนั่นนอนนะคุณยายมากันเนาะ
เรื่องอย่างภูข้าวมัน
เจียวกันไม่ได้มา
ก็เอาไป
จะเป็นวัน
อืม
ก็เอาไปตำอยู่เรือนอาแขกติสักมื้อหนึ่ง
พฤหัส
เจียวกันไม่ได้นะ
อ่าดังนั้น
อืมจะจะไปกินโนโบมันเยอะ
อืมนัวมีแต่แนวนัวเฮ้ย
หมักบัวแล้วน่ะ
โนจะไปกินโนโบเยอะอยู่
อยากไปกินหมักบัวเพิ่ม
แม่น
กินแล้ว
แม่ลองไปยืนน้องแล้ว
อืม
แต่ว่าได้กินน้ำอืออิ่มแบบ ได้กินแกงเฮ็ดแล้วบ่แซ่บ
นะ อืมก็ดีนะ
นัวจะได้เฮ้ย
จ้าหนูอ่ะ
อืมใส่เหล่ากับการยอดปกกระเดามาให้ใส่ให้ถ้วยหนึงนะ ใช่
เฮ็ดหวานๆกับเฮ็ดให้มันขม
อืมผักอะไรเลย นัวผักอะไร
แข็งตัวมันผัก นัวปะ
หนูผักกันทำนะจำไม่ดี แม่มีกินบอก
มึงไม่กินบ่แฮะโบงกูก็เอามาเถอะมาเธออยู่ กูเอิ้นชอบได้เธอแล้วมึงกัน ขี้ขุย มือแม่
เมื่อ คำใจยังน้อยนาย
กินห้ำเด้อ
เอาอันใจยังน้อยนะ
เออ คิดเห็นตั้งแต่สมัยตุ้ยตุ้ยไล่หั้นเนาะเว้าก็เว้าได้ย้านย้านอีหลีตอนนั้นน่ะ
ไหลอ่อมเฮือนบ่อ่อมเตียง
อืม
ห้องกินกับบอกกินใช่ไหมกะเมียกะเห็นแล้วอื่นอีเมียกะให้นะเฮ้ย
ติ
ก่อนยังกับบอกกินเหรอ
สมมุติว่าเฮ็ดนะ นั่งไงซากจั่งซี้นะ
มันเป็นยัง
อยากรู้อะ
อื
อะไรวะแล้วอืม
ม
<laughs> มึงสิมาบ่มาบ่ ช่วงนี้ลูกลูกเพิ่นยังบ่ทันได้รวมตัวกันเดะ
ลูกๆยังจะรวมตัวพี่น้องจ้างอย่างเรียกไปเรียกมัน
ก่อนให้เนาะ
เป็นสิหากกหมอน
อืม
เขาขายในตลาดเป็นไงอยู่ เป็นไง
แกงคือคือปากสันดี
อ๋อหนูบ่
โง่ครับ
อืม
อยากให้มันเป็นยา นางทำได้เลยอยู่ห่างจ้ะ
บริษัทงานนางเลยเหมือนกระดาษนางทูน
มันไปดอน
นอกไก่ร้อนครับว่ะ
เนาะไปดอนบอ
แบบกิโลเก้าจะครับ
เมื่อวานก็ได้พันบอกหรือได้แต่ละวะ
น้องทุนน่ะไปเอาที่รออยู่ดอนนะพี่น้องเอ้ย
หาเงินมูลพันหาได้ใช้ได้เฮ้ยหาเงินมูลพันฝ่ายเนาะ
ที่รอน่ะได้มือละพัน
เอาไปส่งหม้องใด
มันมันนั่งโถมนั่นเด้
อืม
เขาจ้างว่า
หาจับเอาจับกก
อ๋อ
หาจับอันนั้นมันขึ้นกกไม้นะมันขึ้นซ่อนเลยจับกกไม้นะ
อ่ะเดี๋ยวจัก
แม่อะไรกับมาแต่เอากิโล
อืมแล้ว
เบิ้งจากกระสอบเออมันบ่งามแล้ว
เฮาเฮา
พาพาหมกนุ่นมึงได้บ่นุ่น
ได้อยู่แล้วของยาวนะ
เฮาอยากเห็นจิรอดอน
อืม
ไปเบิ่งเนาะเฮาอยากเห็นว่ามัน
โอ้ยยาก
โอ้ยญาติน้ำโอ้ยบ่
มันคือกันบ่
น้ำล้น
กล้า
บ่
ตะพัง
เบิ่งตอนเราเอามานี่เฮาบ่
โอ้
เออ
ได้ไปบุญเฮาบ่ไปแล้วน้ำมันขึ้นแห้ง
ยบ่ฮอดดอก มาแล้วมันคายอยู่บรรณพ้องเบิด
เซบางเฮียงอันท่วม
อืม
อืม
ท่วมมันท่วมเฮือนคนอีกละมันล้นออกมันขึ้นสูง
ลอง อืม
เกินคาดเขาว่า
แล้วก็ฮอนหินเนี่ยก็พ่อไก่อยู่บริยานมาแล้วพอเที่ยวไปเดี๋ยวนี้เห็นน้ำขึ้นแล้วก็ย่านดันตะพังเจือนเอาแล้วก็มันตีตะพัง
มันบ่
เฮาเห็นคู่มือแล้วมันสิ้นน่ะเด้
ออกมา
ข้อย ข้อยเป็นคนที่ย้านน้ำย้านแห้ง
อันความบ่ย่านจะไปเลาะหากินน้ำลึกน้ำลายกันร้อยหาอยู่ไปคู่มืออยู่เลย
เขาผู้คนที่เขาชินนั่นเขาก็บ่ย้าน
อืม
คือคนที่เขาอยู่ใน วีพีอะเนาะ
อันนี้ตะกี้ไปฮอนหิน
อืม
อืมเขาก็บ่ย้าน
นะบ่ได้ บ่ได้วันไว้เขาตายเนี่ยนี่ก็บ่ได้จนร้อยอย่างเดียว
อืม
มันคู่มือนี่โอ้ย ย่างหากินนั่นนำเพียงก้อนนั่นลงตั้งแต่นะไวไวบัดแววขึ้นแล้วมันขึ้นบ่ได้นะ
ได้
บืนก็บ่ได้แต๊กๆจน อยากตาย
บ่ได้อันแค้นกระตุกกระติกไว้บ่แถวอันนั้น
ฮึ ฮึฮึ
มองมองจุ่มนางฮอนหินน่ะเป็นไปเล่นก็จุ่มน้องเอา ไปลองลงมาเฮ้ย มองน้ำลายๆอ่ะ
มองได้บ่มีมองวันไว้เขากินเขาเข้าเฮือน้อยไปให้ปงไว้ในเฮือแล้วยืนกิน
เออ
ยายซาหล่อหากินตอนยานี่น้ำไหลมันก็ไปแล้วเนาะบัดแววขึ้นแล้วบ่ได้จนห้องมันคอยไปเอาเรื่องห้องเรื่องอะไรก็นอนโลไปยืนดึงดึงเอา
อืม อืม
โอ้โหความอยากได้ ถ้าติดตายเป็นย่างฮอนหินไปกินนะ ทำมาแดดแบบนี้ออกหอนออกร่นแล้วมานอนกลางคืนนี่กระโตนี่แข้งจนกล้าม
ได้จังอยู่ได้แต่น้ำบนมือ
ได้ผมเคย
ลาบตอนที่ไปกับอำมาลาตอนนั้นนี่ล่ะ อืมเฮาจนดำแห้งเลยเนาะไปรอบนั้นน่ะ
คอยภูมิประมาณนุ่งเสื้อแขนยาวนะอาร์ต
ไปรอบนั้นน่ะ
แดดเดินที่เดินหานี่มากเลยมันหลอกแต่ลังนี่เจ้าปลาเจ้าก้อยมันผองมันคือกระป๋อมกาดอกนาง
ลงน้ำคลองนครน่ะบ่ได้มันคัน
ดำ
ข้านอยู่แต่ให้ได้อยากได้ไอ้ งานนำคุณเดินที่เดินหาแห้งกระเต็กมัน
หน้าแรกยังไปเนาะซุมเฮา
เก่า
ไปไปงมหอยนะหอยทรายนะ
เออนั่น
ห้อยอันนั้นคำเมนกระป้าไปห้อยอันอียังเฮ้ยคือห้อยกับพี่นั่นง่ายๆนั่นห้อยหอน
หอย
แต่คำห้อยคือห้อยคมบรรทัดก็ได้ทำหัวใหญ่ท้องทอโปรตีนนี่ ท้องเครื่องนั่นใช่ ได้ครับ
หาเก็บไข่นก
อืมไปนกอันยังก็ก็แต่แล้วเจ้าเจ้านะ
แต่แวะแต่แวะ
เออเนาะ
บ้านเราดินทรายหัวหอดเนาะ มันจะเกิดเป็นนกขึ้นมาเลย
น้องมันที่ได้บ่ลวกมันตายน้อง แต่อีทูนช่วยไปสอนวังน้ำแย่หุยคอบางหันก็ต้อมกันยังย่านน้ำก็เพิ่มตีตะพังมันก็ลดย่านตุ้ม
จะบอกเลย
มัน
เกิดใส่แต่ตอน เกือบลงแก่งมันยังยากเนาะ
เดี๋ยวได้ก่อนนะ กลางคืนจำลงไปจากไฟที่เห็นไฟ
อืม
อีทูนอีต้อม
คอยไปไปใช้ช่วงนั้นคนไปได้ไปนั่งเลย
นางอ่อนางซีนางอำมาลา
อืม
อีเมานะบอกว่า
กับเนี่ย แล้วแมงกระเทยตายโลกกันเนาะ
หกคนนะ คุณอีต้อม อ๋อชีอำลาไพ่อีกคนหนึ่งนะ
ไปดิ ไม่ไปไปแน่
อีเมาบอกว่าแม่นมึงบอก
เออเข้านะเข้าไปไปนั่น มันบ่จักสับ อีเมาไหมอะ
สงสัย
ลองนะไปไปนั่นคือ
เพื่อนแล้วก็บืนไปสอนอยู่เพื่อนยังไม่ได้งานทุนยังไม่สบายอยู่พุ่นได้ได้ได้
อืม
ที่ได้เราโง่มาสอนอยู่ฟังเอาไป
อืม
ไปท่าเลิกๆนั่น
อืมช้อนอย่างกุ้ง
กุ้งกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่เนาะ
กับกะจังซี่แหละที่ที่ออกข่าวที่ว่าอยู่ตะพานนั่นเด้ที่เรือมันที่เขาตายกันจากศพละรอบนะกัจังซี่แหละขามกลางคืนนี่หลัก
อืม
เรือมันตำหิน
เจ้าบ่เจอทางเฮือนเนาะ
แม่
เวลายามนำลงมันเป็นตะยากอีแต่เฮ้ยน้องมีแต่หินเนาะกันบ่จักหม่องเนาะ
บ้านเล่านั่นเด้พ่อกับแม่ให้ว่าซั่นเฮ้ยผู้หญิงเบิดผู้หญิงสองคนเอ้ยกับน้อง
แกง มันแกงเนาะเป็นแกง
บัดตอนเขาเจอศพผัดว่าส่งเสื้อถอดเบิดได้เฮ้ย
เอา
อืม
น้ำพัดน้ำตีกันเทือกแล้ว
บัดนี้ หลังจากที่เขาเจอศพแล้วบัดนี้มึงเขาว่ากลัวมันเหียนะมันไหเราอยู่ในแคมป์ของแคมป์ของ ไหเขาว่ากลัวจนเนี่ย พ่อกับแม่พ่อสลบแล้วสลบอีกเพราะว่าลูกสองคนเนาะ
อืม
อืมสิไป
ใส่เบิด
อืม
ไม่ว่าเลย
แต่เขากับเขา
ทำตายแบบกระทันหันยังไงนะ
เขาก็ให้ได้ละหัวหัวหนึ่งเท่าไดวะ เขาให้นะ ลืมละก็หลายเติบอยู่เขาให้
ก็ก่อนว่าพี่น้องไปหาให้ยงยงชอกไอ้น้องนะแต่ยังจกคันน้องนะจกของกันเนาะ
อืม
ทั้งบ้านนอกกันกันบ้านยังหวานมาลงมา
มีแนวเอา
อืม อ่า
แต่ซุ่มตกน้ำตาย ตกน้ำคลองก็แล้วแต่ คันแบบว่า มีอัน ผีอ่าวผีหยังมันบ่ได้ไหลไปทางอื่นได้
อืม
นอกจากว่าถือขาถือหยังน่ะมันไหลไปเรื่อยๆเห็นบ่
อยู่บนเก้าบ่
คันสมมุติว่ามีแนวอ่าวน่ะผู้ก็ผู้ขึ้นมาบริเวณเก่า
น้ำแห้ง น้ำแห้งกับผู้ขึ้นบนเก่าเนาะ ไม่เห็นบ่น้ำทางในแล้วพูดรูดยังผู้ขึ้นบนเก่าเนาะมันมันยังมันขึ้นเลยเนาะ
บ่ไปไส
แต่จังหวะจะไปที่มาราชาย่านน้ำน้ำลายนี่
ไปได้ส่วน เฮาก็จะไปคือกันเฮาจะไปซื้อสิ่งเฮา
เก้า
รอบ
ได้เหตุนั้น มึงตูได้ยังไง ไปคุยที่หลอกเขาเอ่ยยังไง
เหรอ
ถ้าแม่นว่า
ไม่ใช่
ถ้าแม่นว่าใส่เบ็ดกบน่ะ
แต่ว่าบอกยุ่นผัดนั้นไล่ลงไปทา
ใส่อยู่ในหน้าเหือเอื้อยเกดน่ะเนาะ
ช่างมากเลยคือลง
พระเจ้าเลย
ในหน้า
แล้วนะแบบ
ถือหยัง
ซึ่ง
ถือแล้วก็เอาใส่รถนั่นแหล้วฝากลงก็ได้
ห้องน้
ก็ยากเราไปเอาไปเจ้า คันผากนี่กินลงไปให้กระย่างสามกิโลไปเอา
มัดใช้ ใช้รถเอาก็ได้อยู่ดอกตั้งตั้งใจ
ำอืมน้ำ
แล้วก็การขี่รถ
ตาทั้งทั้งซ่อนทั้งซ่อนกันก็ตั้งใจสางเอาเนาะได้อยู่ดอก
เราบอก ว่าทางมันยาก มื้อนะโอ้ยจนตกใจบอกว่ายาก
อืมเฮ้ยจะทำลำพังนั่งนี่ก็
หาเห็ดได้บอกว่า
ตอนนั้นแต่แต่ว่ามันหนักแต่สิ่งนะมันหนักเนาะ
สองสามชั่วโมงกูละเมื่อย อืม
มันหนักนะเพอเวอร์มานะ
ถ้าใส่รถนั่นแล้วมันบ่มันถือเมื่อ แล้วก็ซิ่งเมื่อ
หาก ว่าพื้นบักยุ่นนะผัดไล่ลงมาตายเจ้าของเนาะ
อืม
มันเคี้ยวบักยุ่น
เออ ที่จริงมันอยากลงมาอยู่บ้าน <laughs> อืมมันกินไปกินมามันจะอยากนัวนัว
สดอยู่ไวๆก็คือยังบ่เบิดบอด
ยัง
อันนี้
อย่างแค่นี้
อืม
คืออย่างมันเบิด
เอากูขึ้นมาในช่องเก้าอยู่นะ
มันบ่แม่นเห็ดผาแดงบ่
อ๋อยังอยู่ครับ
เห็ดกระหอกดอน
เห็ดกระหอกดอนบ่จ้ะ
เป็นยังเห็ดของร้อนสุด ไปพี่น้องจ้ากะสิเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นกันไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องสบายดีจ้า
จ้า มาเบิ่งมาส้มฝากในเด้อจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
แซ่บได้ตำเห็ดตาบพอ